สายฟ้า พูดทำไมถึงไม่ได้ยินเนี่ยฮะ ยามไหนซื้อสิลูกนี่ฮะ ก็ให้โอวาทแต่เช้า ไม่ใช่แล้วดี นี่ยัง เสือมันแตกเลยแม่
หอมห่วย
ๆ ปาด มันแตกเลย
โอ้ย หั่นให้กินหรือหั่นบ่ให้กิน มันคือขวางแท้วะ
กินอยู่ มันแล้วเนาะ
ขวางแนวนี้วะ ของแซ่บของบ่ได้ก็สิกินดีบ่ ปาดเจ้า
คักแท้บาดนี่ นี่ หั่นเลย
จุดว่า
โอ้
ใช่เหรอ
แม่เคยฟังนิทานอยู่ติ อันสมัยแต่ก่อนเพิ่นฆ่า อันเฮ็ดเนื้อกันเนาะ หั่นเนื้อแหละ เขาว่าผู้หั่นบ่ได้กิน ผู้กินบ่ได้หั่น เขาว่า
แม่นอีหลีอะ จ้ะ จ้ะ
เขาว่าซั่นเนาะ คันสิกินแนวนี้ แม่นตับก็เบิดแล้ว ลูกเขยบ่ทันแล้วหั่นแล้วอยู่ กินแล้วเนาะ
โอ้ย ลูกเขยอะ
โอ้
นั่นเฮ็ด เฒ่ากินเนาะ
เฮ็ดยาวปานใดก็กินได้พุ้นติล่ะ ตอน บ่ติจักความพี่น้องเอ้ย
หลาย
นั่นล่ะ คนหั่นบ่ได้กิน คนดีกินบ่ได้หั่น
ดีหลาย
โอเค
หายากคือหยังตัว
เป็นหยังแม่
หลาย ของเจ้าของน้อยก็ไม่เฒ่าอยู่
โอ้ย กินโลดแม่ว่าซั่น หยิบโลด ซื้อสี่ห้าตอนก็ได้ เอาโลด ผมบ่ว่าดอก ซื้อสี่ห้าตอนก็ได้ครับ เอาเลย
หายากแต่เด้
โอ้ย กินผู้เดียวว่าซั่น กินโลดเด้อ ว่าซั่นเด้อ เอ้า บ่กินแล้วล่ะว่าซั่น กินผู้เดียวโลด เดี๋ยวนะ ดูดนิ้วออกก็ได้ละ พี่น้องสิว่า จุดนิ้วแล้วไปจับคือเก่าเด้
แซ่บพี่น้อง
บ่ดอก สิเปลี่ยนนิ้วอยู่พี่น้อง แต่ว่าเว้า
แซ่บอะ
เว้าก่อน แซ่บแล้ว มือก็บ่ได้เลอะเนาะ แซ่บของ หยิบเอา หยิบเอานะแม่ก็ดี
เฮ็ดหยังก็แซ่บลูกเอ้ย
เนาะ เห็นว่าก็ดี สุดยอด
แซ่บเลย
แม่ยายเพิ่นเอาเลยเด้อ
อันหยังมาแลกก็บ่เอา
แล้วจ่มบ่เป็นเด้อเรา เราบ่ได้จ่มแต่ละมื้อ มันมีแต่สอน ตีคนก็บ่เป็น มันมีแต่สอนตั๊ว เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้เฮ็ดคือแม่ เดี๋ยวแม่บอกให้ย่างไฟอ่อนๆ ลูกหลานเฮ็ดไฟแฮงอะ เราบ่ได้ตีดอก เราบ่ได้จ่ม เราก็สอนเอา
แป้ง
เห็นอยู่แม่เฮ็ดแล้วว่ะ
บุญหลายเด้อ ไปเด้อ เคยเนี่ย เวียกงาน
พูดเดียว เอาดีว่าเด้อ นัวเลย
เบิด
นัวเลย
ตื่นมา เอ้ย อย่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
บ่ตื่นหรอก เป็นจั่งใดเนาะ พี่น้อง เราก็บ่ว่า เราบ่เคยว่าเด้ ตื่นสายก็อย่า ไม่ยาก ดีคือหยัง ตกแลงมาแล้วก็ว่า เฮ็ดนำลูกแหน่ลูก เราบ่เคยด่าเด้อ เฮ็ดนำลูกแหน่ลูก เอาว่าไปเนี่ย เราสอนเรา ดีคือหยังนี่ หาบ่ค่อยพอเด้ ครับ กินไหม กิน กินโลด แซ่บคือหยัง มึงเดือ แซ่บไหมอ่ะ กินเบิดเลย เดี๋ยวเอาอิ่ม กินเบิด แซ่บปานนี้นะ
ย่องขึ้นเนาะ
เนาะ สุดยอด
ย่องกันเองนี่ล่ะวะ
เอ้ย บ่มีไผทอดเนาะ บ่จ่มจักเทื่อเลย
ดีหลาย
แม่ไอ้ตั้ม ไอ้ตั้มก็บ่จ่ม บ่เคยจ่ม จ่มจักเทื่อ ไอ้ตั้มลูกเต้าอยู่สบายสุขสบายสู่ทุกคน เราไปไสนั่น เงียบหั่น
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เขาค่อยเว้าค่อยจา
ยายคือบ่กินผักเขาแล้ววะ ผักบ่ถูกโอเค
สายฟ้า เอาน้ำมันให้ลูก แล้วว่า สายฟ้าบ่มา ลาวก็สิบอกสายฟ้าอยู่ สายฟ้า พูดทำไมถึงไม่ได้ยินเนี่ยฮะ แล้วก็บอกหลานเนาะพี่น้องครับ เหลือ
เอาความจริงมาเว้าเลยเด้อบาด
บ่แม่น แม่บอกเนาะ
เว้าคำหนึ่งบ่หัน เว้าคำสองบ่หัน มันก็สิใส่ตั๊ว
บ่แม่น แม่ให้โอวาทเนาะ
มันก่อนติ บักหล่าก็แล้ว บักคำก็อิด อีหล่าก็แล้ว อีคำก็อิด
นี่คือลูกกับเต้าเนี่ย โอ้ ผิดพลาดกันนะมันเนาะ อย่าผิดพลาดกัน อ๋อ ลูกละบ่ลูก
บักหล่าก็แล้ว อีคำก็อิด
ยามไหนซิลูกนี่ฮะ ก็ให้โอวาทแต่เช้า ไม่ใช่แล้วดี นี่ยังพาต่ำไปเกินเนี่ย โอ้
บ่ได้ตั้งใจเลยอะ
เฮ็ดบ่คือแม่ แม่เฮ็ดเนี่ย คัก ใส่สะอาดหันว่า
แม่นบ่ล่ะ
กินข้าวก็กวาดลงพื้น
<laughs>
สะอาดคัก
เหลือมมองๆ
เออ เหมือนมองๆ
โอ้ย
จักพ่อเฒ่าหรือแม่เฒ่าแล้วบ่จัก บอกให้กัน ผู้นี้ก็ว่าสะอาด ผู้นี้ก็ว่าสะอาดเนาะ
อิ่มแล้วพี่น้อง
ลูกไก่ก็ยิ้มเซ้ยตุ้ยเนาะ แต่ว่าอิ่มกินเนี่ย บอกอยู่
โอ้ย อิ่มแท้บัด แซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
คันตับแล้ว เราก็สิออกง่ายพี่น้อง แม่เฒ่า พ่อเฒ่าไปอยู่ไส ดูแลเพิ่น แล้วเงินคำกำแก้ว สิลดสิหายลง มันพอกขึ้นมาใหม่ แม่คือกัน ดูแลเด้อพี่น้อง เลี้ยงเพิ่น ดูแลเพิ่น บ่แม่นว่าเลี้ยงดอก เอ้า ดูแลเพิ่น เอิ้นว่าดูแล อยากได้หยังก็ค่อยมีค่อยมั่งมานะพี่น้อง อีหลีเด้ ผมเชื่อว่าแบบนั้น
ปีใหม่มาจักเดือนจักมื้อ สามห้ามื้อ
โอ้ย
ห้ามื้อเนาะ
อย่าฟ้าวเว้า จ่ายแพงล่ะ อย่าเว้าขึ้นมาเด้อ
จักหน่อยก็สงกรานต์นี่ลูก
โอ้ย สงกรานต์อย่างนี้ฮอดสงกรานต์พี่น้องเอ้ย
คราวเดียวสิสงกรานต์เลยพี่น้อง ปีใหม่เป็นจั่งใดเนาะ สบายดี สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ เดินทางปลอดภัย ไปหาพ่อหาแม่ก็คือสิได้รับพรเนาะลูกเนาะ
แม่นแม่
พรพ่อแม่เห็นบ่ พรพ่อแม่นี่ โอ้ย ประเสริฐอีหลีเด้อ ป้าในบ้านพี่น้อง ได้เห็นหน้าเห็นตา มาเอาพรจากพ่อจากแม่ ปีใหม่ก็ผ่านมาหลายมื้อแล้วเนาะ ก็
แม่น
ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ คิดใดทำใด คือคิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ให้ได้ทองเด้อพี่น้อง มั่งมีศรีสุขสุผู้สุคนเด้อ สาธุพี่น้อง
แม่นความเพิ่นเว้าเด้อพี่น้อง แต่ว่าอย่านั่งอยู่ซื่อ นั่งอยู่ซื่อบ่ได้เด้
แต่ว่านั่งอยู่ซื่อก็บ่ได้ ต้องขยันนำเด้อ
ขยันหาเก็บอบออมเอา มีน้อยใช้น้อย มีหลายใช้หลาย
เงินมันนำอยู่นำผู้ขยันเนาะ
ได้บาทหนึ่งให้ใช้ 50 ตังค์ ได้ 20 บาทใช้ 5 บาทนะพี่น้อง จั่งสิมี เอาพี่น้อง โบราณเพิ่นว่าดอกว่า คันสมัยนี้ก็ โอ้ย
ขยันไม่มีวัน
มื้อหนึ่งบ่ได้แล้วสมัยนี้ เอาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะ เนาะแม่เนาะ
จ้า
ขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่าน ผู้ใดมักก็ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ